안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง minnie นิชานะครับหรือว่า minnie (G)I-DLE หรือว่าคิม minnie นั่นเอง ในตอนนี้นะครับ minnie เนี่ยได้อัพรูปลงใน IG แล้วก็บอกเลยว่า minnie นั้นสวยมากๆเลยจริงๆนะครับล่าสุดนี้เนี่ยสาวๆไอดอลเพิ่งจะ comeback ไปนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่า Yes หรือว่านูดนั่นเองนะครับ ซึ่ง minnie ของเราเนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมอย่างมากมายเลยจากชาวเนติเซนเกาหลีในการแสดงเพลงครั้งนี้นะครับ comeback ปุ๊บเนี่ยก็ต้อนรับความปังปั๊บเลยนะครับ โดยเฉพาะ minnie ของเราเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีเพลงพิเศษไปนะครับ ร่วมกันกับศิลปินชื่อดังเลยอย่าง Love นั่นเอง ใครที่ยังไม่ได้ฟังเพลงของทั้งคู่นะครับสามารถไปติดตามฟังกันได้เลยบอกเลยว่าเพลงเนี่ยชวนฝันแล้วก็เพราะมากๆ ร้องเพลงกันเนี่ยเพราะจริงๆเลยนะครับยิ่งเสียง minnie เนี่ยบอกเลยว่าชวนฝันจริงๆนอกจากนั้นนะครับในตอนนี้เนี่ย minnie ยังมีการออกมาอัพ IG นะครับทำให้แฟนๆได้เห็นถึงเบื้องหลังของการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนูดนะครับเริ่มจากรูปแรกเนี่ยเป็นเซตสีชมพูที่ minnie นั้นเนี่ยใส่ชุดสีชมพูแบบ hot pink นะครับสวยงามมากๆเลย เป็นฉากเปิดของเพลงนี้เลยนะครับที่ minnie เนี่ยได้ร้องว่า My name is Yeppy Yeppy นะครับ minnie ของเรากับเหล่าบอดี้การ์ดที่มามอบหัวใจเนี่ยบอกเลยว่าชุดนี้ minnie สวยมากๆแฟนๆเนี่ยกดไลค์กันรัวๆเลยนะครับยอดไลค์เนี่ยทะลุ 900,000 ไปแล้วในตอนนี้นอกจากนั้นก็ยังมีอีกเซตหนึ่งนะครับล่าสุดเลยนะ minnie เนี่ยได้มีการลงแคปชั่นเอาไว้ว่า baby how do I look นะครับถามแฟนๆไปแล้วเนี่ยคำตอบก็คือน่ารักมากๆ สวยมากๆแน่นอนนะครับ minnie กับผมสีบลอนด์หน้าม้าแบบไม่ได้เซตอะไรมากมาย แล้วก็เสื้อผ้าที่ดูแบบเซ็กซี่มากๆลุคนี้บอกเลยว่า minnie ของเราโตเป็นสาวแล้วจริงๆทำเอาแฟนๆหลายๆคนเนี่ยหลงรักไม่ไหวนะครับแม่เกานั้นออกมาอวย minnie กันหนักมากๆอีกแล้ว ทั้งออกมาชื่นชม minnie ในอินสตาแกรมกันแบบยกใหญ่เลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับ minnie เนี่ยก็ยังถูกพูดถึงในเรื่องของเสียงร้องที่เป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของ minnie นะครับร้องปุ๊บเนี่ยถือว่าจำได้ทันทีเลยว่านี่แหละคือเสียงของ minnie (G)I-DLE และแม่เกาเนี่ยก็รักแล้วก็อวย minnie กันหนักมากๆ ทั้งบอกว่า minnie เนี่ยเป็นคนที่เสียง unique มากๆฟัง minnie ร้องเหมือนกับว่าได้ขึ้นสวรรค์เลย และก็ยังมีนะครับแม่เกาที่ชื่นชม minnie ว่าลุคนี้เธอนั้นดูโตเป็นสาวขึ้นมากๆ สวยมากๆในผมสีนี้และอีกคนหนึ่งก็บอกว่า minnie คือคนที่หน้าเหมือนคนเกาหลีมากๆ ฉันไม่คิดเลยว่าทำไมคนไทยถึงสวยได้ขนาดนี้ เพราะ minnie ก็เป็นคนไทยเหมือนกัน นอกจากนั้นก็ยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่าอีกหนึ่งสาวไทยมากความสามารถคิม minnie จากไอดอลด้วยความสวยความปังของ minnie เนี่ยนะครับทำเอาแม่เกานั้นหลงรักอีกครั้งหนึ่งตกหลุมรัก minnie ซ้ำๆเรื่อยๆเลย comeback ครั้งนี้เนี่ยตกแฟนคลับเกาหลีเพิ่มได้มากๆเลยที่สำคัญนั้นฝั่งอินเตอร์เองก็รัก minnie แล้วก็พูดถึงชื่นชม minnie กันมากๆเลยนะครับหากใครที่ได้เห็นรูปของ minnie ใน IG แล้วเนี่ยน่าจะเห็นกันแล้วว่า minnie ของเรานั้นเนี่ยสวยขึ้นมากๆเลย โตขึ้นมากๆและที่สำคัญนั้นนะครับ MV เพลงนี้เนี่ย minnie ของเราเนี่ยได้ซีนใหญ่ๆมากๆเลย ยังไงก็อย่าลืม support เป็นกำลังใจให้กับ minnie กันเยอะๆนะครับ คลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ minnie ให้ทุกคนได้ติดตามกัน ใครชื่นชอบ minnie ก็สามารถไปกดติดตาม minnie ได้เลยนะครับที่ min.nicha นะครับ IG ส่วนตัวของ minnie ล่าสุดในตอนนี้ยอด Follow เนี่ยอยู่ที่ 4.3 ล้านกันแล้วนะครับ ไปกดติดตาม minnie กันเยอะๆนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง